โอเคครับ ต่อไปจะแนะนำวิธีการส่งข้อมูลผ่านไลน์กลุ่มบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องสร้างกลุ่มขึ้นมาก่อนนะ ไปที่ LINE ในมือถือก็ได้ หรือไปที่ Line PC ที่เราติดตั้งไว้ก็ได้ตัวนี้ Line PC for Windows กดตัวนี้ครับเนี่ย add friend นะครับ ในเลคเชอร์ที่ผ่านมาผมสอนสร้างไปแล้วนะ แต่ว่าผมจะสอนอีกนะเพื่อให้เราจะได้ไม่ต้องงงเนาะ สอนการสร้างใหม่เลย กดไปเลยครับ add friend กดตรงนี้ create a group สร้างกลุ่มใหม่ปึ๊บ ตรงนี้ให้กด next ได้เลยนะครับผม เราไม่มีการเลือกเพื่อนใดๆ ชื่อกลุ่มนะครับตั้งได้เลย ตรงนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่า CS Line แล้วกันนะ Line Notify เมื่อได้แล้วก็กดตรง create ตอนนี้เราได้แล้วนะ CS Line Notify แต่สังเกตนะว่าสมาชิกมีแค่หนึ่งก็คือเรา ก่อนที่จะไปสร้าง Access Token ได้นั้น เราจะต้องเชิญตัวอะไร เชิญตัว Line Notify เข้ามาก่อนนะ ไปที่ Invite เชิญเพื่อน นี่ Invite ตรงนี้ ให้ search ตรงนี้นะ search by display name ผม search คำว่า notify หรือ line notify ก็ได้ จากนั้นก็กดตรงนี้ เพื่อติ๊กเลือกนะครับ จากนั้นก็กด invite เลย เห็นไหมตอนนี้ line notify เข้ามาอยู่ในกลุ่ม CS line notify เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปให้ทำอะไรครับ เราจะมาออก access token สำหรับ LINE กลุ่มนะครับ ไปที่ไหนนะครับ ไปที่ LINE กลุ่มไปที่ Google Chrome เหมือนเดิมนะ นี่ ตัวนี้ครับเนี่ยที่เราล็อกอินไว้ใช่ไหม Line Notify ตัวนี้ เราไปที่ My Page ตรงนี้ปึ๊บไลน์ส่วนตัวเสร็จแล้ว ต่อไปจะสร้าง Access Token สำหรับไลน์กลุ่มก็มาตรงนี้เลย Generate Token ทีนี้เราจะต้อง search กลุ่มของเราก่อนนะเมื่อตอนที่เราตั้งชื่อชื่ออะไรครับ CS Line Notify อ่ะขึ้นมาแล้ว เรากดขึ้นมาเลยปึ๊บตั้งชื่อหน่อยนะครับ ก็ตั้งชื่อเป็น CS QR barcode แบบนี้นะอันนี้เป็นชื่อโทเค็นนะด้านบนหายไปอีกแล้วเดี๋ยวผมเริ่มใหม่กดเลือกกลุ่มก่อนนะ เลือกกลุ่มเมื่อกี้ แล้วก็ตั้งชื่อ CS QR barcode นะครับจากนั้นก็กด generate token เลยปุ๊บ เรียบร้อยทำเหมือนเดิมเลยคือ copy ก่อน อย่าเพิ่งปิดนะ copy ไปวางใน Notepad เหมือนเดิม เปิด Notepad ขึ้นมา แล้วก็ token name token Name ชื่อโทเค็นคือ cs qr barcode โทเค็นเท่ากับ ตรงนี้เราพิมพ์ว่าอะไรก็ได้นะ ผมจะเนี่ยส่วนสำคัญคือตัวนี้นะครับ แต่เราต้องจำได้ไง คือผมต้องการให้เราจำได้ เราก็เลยจะต้องบอกว่า token name ชื่ออะไรแบบนี้เนาะแล้วก็เซฟไปเลยครับ ตั้งชื่อว่า cs qr barcode แบบนี้เซฟไปเลยนะครับ อย่าเพิ่งปิด Windows นี้ไปนะ เราจะเรียกใช้งานอีกครั้งนะครับ โอเค เมื่อเรา Copy ตัวโทเค็นเก็บไว้แล้วก็กด close ปิด Windows ไป ตอนนี้เรามีโทเค็น2อันแล้วนะ อันแรกใช้สำหรับ LINE ส่วนตัว อันที่ 2 ใช้สำหรับ LINE กลุ่ม ซึ่งเราจะเชิญเพื่อนเข้ามาในไลน์กลุ่มนี้กี่คนก็ได้แล้วแต่เราเนาะ ก็ทำก็คือ invite ตรงนี้ แต่ในที่นี้ผมจะทดสอบแค่ 2 คนนะ ก็ไปที่โปรแกรมของเราเหมือนเดิม ไปที่หน้าอะไรครับ หน้าเมนู Line Notify Setting เราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลย เราเปลี่ยนตรงนี้ เปลี่ยนตรงโทเค็นนะครับนะเปลี่ยนไปเลยนะ ลบตัวเก่าออก วาง access token ตัวใหม่เข้าไป นี่ตัวนี้ copy ทั้งหมดทั้งมวล copy ทั้งหมดนำมาวางตรงนี้เลยนะครับปึ๊บ แล้วก็ ถ้าเราต้องการเปลี่ยนสติกเกอร์ก็มาเปลี่ยนตรงนี้เนาะ แต่ผมไม่ต้องการเปลี่ยน เพราะว่าเพื่อความรวดเร็วครับ ผมก็จะเซฟเลย เซฟเสร็จต่อไปมาทดสอบเลยครับผมนะ ผมจะ generate QR code ของ tiktok.com/@codeminute นะ กด QR code โอเค ผมจะส่งรูป QR code ตัวนี้ไปที่ไลน์กลุ่มนะ เพื่อนกี่คนที่อยู่ในกลุ่มสามารถที่จะมองเห็นหมดเลยนะครับ อ่ะ ส่งเลยครับ Line Notify ปึ๊บ Status 200 แสดงว่าส่งผ่านนะกดโอเคไป ไปดูที่ Line ครับ นี่ตรงแชท ตอนนี้เห็นไหมข้อความมาหมดแล้ว นี่ tiktok.com นะครับตัว Line Notify ตัวนี้เขาบอกว่าโทเค็นเพิ่มเข้ามาแล้วเนาะนี่เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว test ให้ดูอีกอันนึงนะ test ให้ดูอีกอันนึงจะเปลี่ยนสติกเกอร์ ผมลองเปลี่ยนสติกเกอร์ให้ดู เปลี่ยน package ID ผมชอบตัวไหนเนาะ ชอบตัว นี่ Brown and Connie นะผม Copy ตัว Package ID มาก่อนปึ๊บ นำไปวางในส่วนของ Package ID ตัวนี้ จากนั้นเหลืออีกอันนึงคือ Sticker ID นี่52002734 Copy มาปึ๊บ นำมาวางในส่วนของ Sticker ID จากนั้น save แล้วไปที่หน้า home ของเรานะครับ เราจะส่งอะไรไปล่ะทีนี้ ผมจะส่งตัวบาร์โค้ดบ้างอ่ะ generate barcode ครับ ให้ป้อนตัวนี้ก่อนนะ แล้วก็ generate generate เสร็จก็ไปกด line notify เลยปุ๊บ status 200 ส่งผ่านเรียบร้อยนะครับ กดโอเค ไปดูที่ Line PC for Windows หรือ Line ในมือถือของเราก็ได้นะ เห็นไหมครับเนี่ย message sticker นะตัวนี้เห็นไหม แล้วก็พร้อมกับรูปภาพบาร์โค้ดเปิดคลิกเปิดขึ้นมาดูได้เห็นไหมโอเคครับ อันนี้ก็คือนะทั้งหมดทั้งมวลที่ผมยกตัวอย่างนะ ก็คือการหลักๆก็คือเราต้องการที่จะออก access token ของ LINE นั่นเองนะ จะเป็น LINE ส่วนตัวหรือ LINE กลุ่มเนี่ยเราจะต้องมาเปลี่ยนโทเค็นก่อนนะ แต่ในส่วนของ URL เนี่ยเหมือนเดิม ข้อความนี้ก็เหมือนเดิม เพราะว่าเราใช้ข้อความตัวนี้แทนเนาะ ดังนั้นข้อความในส่วนตรงนี้เป็น optional คือตัวเลือก เราสามารถที่จะปรับแต่ง Package ID กับสติกเกอร์คล้องจองกันนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะในส่วนของการสร้าง Access Token แล้วก็ทดสอบโปรแกรมนะครับผม ก็เมื่อเราได้ค่าแบบนี้แล้วเนี่ย ต่อไปเราก็จะมาเขียนโค้ดในส่วนของปุ่มตรงนี้แล้วนะ เนี่ยปุ่มการส่งข้อความหรือส่งข้อมูลไปทางไลน์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันเลคเชอร์หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ